สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผม Joyous TV นะครับในวันนี้เราจะมาเล่น map Specter นะครับผม อี พี ที่สิบเอ็ดนะซึ่งใน อี พี นี้นะครับเราจะมาเล่นอัปเดต สองจุดสองศูนย์ นะซึ่งเดี๋ยวนะแค่ก็นั่นแหละอย่าหลอนดีอะไรเนี่ยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือการที่จะเล่นอัปเดตนี้ได้คือเราต้องมีเพื่อนนะทุกคนมีมีคนเข้าร่วมมาแหละซึ่งเดี๋ยวผมจะเชิญตัวไก่ผมมานะฮะมาเล่นด้วยแป๊บนึงรอก่อนโอเคพอเรามาถึงนะแล้วก็เปิดรถเหมือนเดิมซึ่งจะมี hunter อยู่นะครับผมเข้าได้เลยเดี๋ยวผมก็เขาก็จะพูดว่าเขาจะพร่ำไปเรื่อยนั่นแหละซึ่งในด่านนี้เราต้องทำการหาตัวของแฮมนะครับผมแฮมจะอยู่ตามจุดเกิดของกระดูกนะครับผมกระดูกจะเป็นอันนี้จุดแบบนี้กูไปเปลี่ยน skin ไฟฉายดีกว่าวะเฮ้ยมันเป็นอะไรเนี่ยเฮ้ยแม่งมืดแม่งแม่งแบบแปลกๆนี่ไอ้เหี้ยเป็นอะไรอ่ะเฮ้ยกินไม่ได้ใช่ไหมไม่ต้องกินโอเคผมแล้วก็คุกนะผมเดี๋ยวผมพอเรา finish cook เสร็จแล้วก็ให้เราไปคุยกับไอ้นี่นะ finally โอเคผมไปครับผมให้เราไปหาไข่นะครับซึ่งจะอยู่ในบ้านโอ้ยสบาย living room เดี๋ยวแค่นี้แหละพอเราเก็บเสร็จแล้วนะครับแล้วก็จะได้ภารกิจนะครับผมจะได้เป็น skin ของ Spirit Box นะแล้วก็จะได้แบตนะครับผมแต่ว่าผมทำไปหลายรอบแล้วกูทำแบบเพลงติดลิขสิทธิ์ทุกครั้งเลยไอ้เหี้ยโอเคเดี๋ยวเราไปต่อด่านสองกันดีกว่านะครับผมครับผมดันจากที่ด่านแรกเราผ่านไปอย่างสบายแล้วเราจะไปต่อกันด่านสองเลยนะครับผมโอเคครับผมก็ด่านนี้ไปเลยดีกว่ามาคุยกับเขานะฮะเหมือนเดิมนี่ครับผมเดี๋ยวเรารอเก็บช็อกโกแลตนะฮะใครที่เก็บช็อกโกแลตได้มากสุดจะได้ไข่ Ready set go ไปครับผม ผมคิดว่าผมเล่นมาสองรอบแล้ว ผมคิดว่าผมน่าจะ รู้และก็ไม่น่าจะตกหล่นตรงไหนละ นอกจากว่ามันจะแบบมืดจริงๆอย่างเงี้ย ห้องนี้มีไหมวะ ห้องนี้ไม่น่ามี ไม่มีหรอก เพราะว่าผมหาหลายรอบแล้วไม่เจอ ห้องนี้มี มีไหมเอ้ยสปริน ห้องนี้ไม่มีหรอ ไม่รู้ แต่ว่าตรงนี้มี Coffee Room แล้วก็ ตรงนี้มีอันหนึ่ง อันนี้มี แล้วก็ห้องนี้นะครับ ห้องนี้อันหนึ่ง โอเคฮะ ก็พยายามเปิดเสียงเบาๆไว้นะฮะ แต่ถ้าเสียงผีล่ามามันก็ไม่นะผี เอ้าเฮียไฟฉายบั๊ก โอเค มันจะมีสองอันปะ นี่กันอยู่ไหนวะ นี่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  ขึ้นไป แจกจัดบอกเลย ต่อไปก็ชั้นสองนะฮะ หนึ่ง สอง สาม โอเค เก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆ โซฟา เฮียกูไม่ได้เสียงเกมเลยวะ ว่าแต่กูไม่เปิดไฟ โอเค โอเคตรงนี้อันหนึ่ง ตรงนี้โอเคแล้วก็ ตรงนี้ ตรงนี้ โอเคครับ เริ่มไปเยอะละแล้วก็มีตรงนี้ด้วย โอเคเก็บอันนี้ก่อน โน้ต อืม เออ ไม่รู้นะครับหาไปก่อนหาใหม่ นี่ไงเอ้ากูเก็บแล้วไม่เห็นตรงเนี้ย สงสัยมันเออบางทีมันเราเก็บไปแล้วแต่ว่ามันอาจจะ ไม่เก็บเข้าตัวอะไรเงี้ยมันก็ต้องดูดีด้วย แค่เดี๋ยวไปดูชั้นหนึ่งดีกว่า วิมันเป็นควยอะไรแหละชิบหายเลยเหี้ยโทรศัพท์กากชิบหายเลย สาจะแดกบอกตรง มีวะเนี่ยเฮ้ย เห็นบั๊ก เห็นบั๊กชิบหายไปฉายเนี่ยแม่ง ห้องนี้หายยังวะ มาแล้วใช่ไหม เฮ้ยกระดูก เวลาหาครบแล้วมันจะขึ้นแจ้งเตือนเลยนะว่าเราหาครบแล้วนะ โอเคก็นี่เราหาครบแล้วนะ ให้ตัวไก่ไปหาให้นะทุกคนตัวไก่หาง่ายกว่า พอเสร็จแล้วเนี่ยคนที่ได้คะแนนเยอะที่สุดก็จะได้เป็นคนที่ ได้แต้มไปนะ โอเคก็ เจ้าตกหล่นอันเดียวไม่รู้เป็นไร นี่มันเจออันเดียวเจออันเดียวน้องพี่เจอเท่าไหร่ยี่สิบสองอุ้ยตำขิง สภาพตัวกูก็คนที่ได้แต้มเยอะสุดก็จะได้เอาของ Easter egg ไปนะทุกคนก็เดี๋ยวเราไปตอนด่านสามไปดีกว่า แล้วสามนั้นก็จะเป็นของ Village นะครับผมเราไปกันเลยซึ่ง Village เนี่ย อาจจะไม่มีเสียงเกมนะเพราะว่าผมจะปิดเสียงเกมด้วยนะเวลาเราตอนไปหาไข่นะเพราะเพลงแม่งติดลิขสิทธิ์เออ เหี้ยเพลงควยจัด โอเคฮะไม่รู้ว่าเสียงเกมได้ยินกันไหมนะ แต่ผมจะปิดเสียงเกมละไม่รู้ว่าแม่งจะยัง หน้าด้านและรูปมาอยู่เปล่า ตาหน้าหน้าด้านโอเค โอเคผมว่าไข่อยู่ใน ในหมู่บ้านนี้อ่า ประมาณว่าเราต้องไปหาโค้ดนั่นแหละซึ่งโค้ดจะอยู่ ถ้าที่เห็นก็อยู่ตามทีวีนั่นแหละ เจาะเลย เออมึงอธิบายเร็วๆดีเฮียพูดมากคลิปหายโอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านล่างโบสถ์นะฮะจะมี อยู่ เครื่องหนึ่งนะสำหรับทีวี ก็พยายามจำห้องไว้นะว่า เวลาเขาพูดห้องไหนก็ให้ไปห้องนั้นนั่นแหละนั่นคือ วิธีการหาไข่นะทั้งสองแมปทั้งของวิลเลจด้วยแล้วก็ไอ้บ้านบ้านนั้นอีกนะ แนะนำนะครับ ไอ้เหี้ยประตูยิงคนตีนกูไม่พัก เฮ้ย สมอเฮาส์เออถ้าไข่อยู่นี่น่าจะโอเค คือผมต้องแบบปิดเสียงทุกอย่างจริงๆอะแล้วถ้ามันยังเล็ดลอดไปได้คือผมก็ไม่ไม่ทำแล้วนะผมจะปล่อยติดลิขสิทธิ์เลยไอ้เหี้ยมาเก็บเงินกับกูเลยจบๆทุยหาที่ไหนล่ะไอ้เหี้ย ผมก็ไม่เข้าใจว่าผมก็ปิดเสียงแล้วทำไมถึงเสียงมันยังดังอยู่ เออ โอเคฮะเดี๋ยวขึ้นไปดู ไอ้ทีวีที่อยู่ชั้นสองก่อนนะเดี๋ยวว่ามันเป็นโค้ด นะผมลองดูก่อน ไม่ใช่ สามที่ไม่ใช่ ทำไมห้องนี้มันแปลกวะ โอเค มันมีทีวีกี่ที่ห้องเนี่ยบ้านเนี่ยไอ้ไอ้ไอ้แบบพี่เนี่ย มันน่าจะมีสี่ที่นะ มันได้ไว้สำหรับสี่คนหาอะไรเงี้ย เออ เผื่อมีมากกว่านี้อีกแต่เราก็ไม่รู้หรอกว่ามันอยู่ไหนบ้าง โอเคแล้วทีวีนี้ไม่เปิดเดี๋ยวเราไปดูไอ้บ้านไม้อีก หรือว่ามันต้องรอให้ผีไปเปิดวะ ใช่ไหม เพราะเราเปิดเองไม่ได้แต่เราไม่เราเปิดเองไม่ได้แต่เราปิดได้อะ เออเกมมันก็แปลกๆบ้าไป มันไม่เปิดสักบ้านเลยอะ เดี๋ยวไปดูโบสถ์อีกถ้ามันยังไม่เปิดอีกเดี๋ยวผมจะ พอสก่อนนะ ไม่งั้นเสียเวลาตายหาตายโหงแน่ๆ เออ อืม พอละ ผม มาแล้วแปดหนึ่งเก้าห้าเก้าหนึ่ง เอาไอ้เหี้ยรีบเหรอชิบหายแล้ววิ่งอย่างไว แต่ตาเอาเว็บอยู่ข้างบนทุกคนแล้วกูจะน่าจะหมดแล้ว เดี๋ยวซ้าย โอ้ยเหี้ยกูวิ่งไม่ทัน ไอ้เหี้ยแม่งเหลี่ยมคือกูกำลังอ่านแล้วกูค้างอะไรก็ไม่รู้ เออ น่าจะสักพักหนึ่งละเราลองไปหาโค้ดใหม่ดีกว่า ไอ้เหี้ยตั้งนานไม่ไม่ ไม่เปิดทีวีเลยทุกคนสามตัวยังไม่เปิดสักตัวเลย ผีเป็นเหี้ยอะไรไม่เปิดประตูทีวะ ไม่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 เปิด ไม่เปิดทีวีสักที กูจะบ้าแล้วเนี่ยไอ้สัส ไอ้เหี้ยสรุปก็คือช่างแม่งแล้วไม่ทำแล้วไอ้เหี้ย กูจะบ้ากูทำเวลาทำได้แม่งก็ค้างค้างเหี้ยอะไรไม่รู้ไหนไอ้สัส แค่ขอ คือมันไม่เปิดทีวีเหี้ย กูไม่ซีเรียสหรอกไอ้เหี้ยกูอยากได้คลิปไม่ใช่หรอก แม่งอยากติดลิขสิทธิ์ชิบหายไอ้เหี้ย งงเลยสัสแม่ง ไม่เปิดสักตัวไอ้เหี้ย ก็เอาคลิปนี้คงจะมีแค่นี้แหละ คือผมได้ลูกแบตแล้วคือกูไม่แคร์แล้วไงคือ ทำคลิปแบบกูไม่สนใจแล้ว นะกูขอไม่ติดลิขสิทธิ์กูก็พอจะลงแล้วกูไม่ทำละ แต่ว่าตอนเราเปิดทีวีใช่ไหม จะมีโค้ดเอาโค้ดมาใส่ไอ้เหี้ยนั่นน่ะเหมือนที่ผมทำอ่ะแล้วก็ไปเอาไข่เออแต่แค่อยากให้มัน fail แค่นั้นแหละเอออย่างโง่เหมือนกูนะ แค่นั้นแหละ ก็คลิปนี้คงจะมีแค่นี้ถ้าชอบลืมแล้วก็จะจับตะไคร้ได้วันนี้วันละ